มาแล้ว Battlefield หก ซีซั่นหนึ่งนะคะ เข้ามาในชื่อ Battlefield REDSEC ซีซั่นนี้เขาจะอัปเดตมาพร้อมกับโหมด Battle Royale เอ่อสำหรับสายฟรี Battle Royale นะคะ จะมีแบ่งกันแบ่งกันด้วย สอง อย่างก็คือ Battle Royale แบบ Duo แล้วก็แบบ Quad นะ แบบ สอง คนกับ สี่ คน แล้วก็มี Gauntlet Gauntlet ก็จะเป็นโหมด สี่ วี สี่ นะจ๊ะทำภารกิจสู้กันเนาะอ่าเรามาเน้นกันที่ Battle Royale สอง คนกับ สี่ คน ถ้าเราเข้าไปในของคนที่อันนี้จะเอารหัสรหัสเลเวลหนึ่งก็คือรหัสฟรีที่ไม่ได้ซื้อตัวเกมมานะคะ มันจะทำการล็อกโหมดเกมต่างๆนะ เนี่ยมันจะมีมันจะเป็นแบบแคมเปญก็เล่นไม่ได้ แล้วก็ที่คนที่จ่ายเงินเล่นได้ปกติก็จะเล่นไม่ได้นะคะ จะเล่นได้แค่โหมดที่อ่าเนี่ย multiplayer อื่นๆจะไม่สามารถเล่นได้นะคะ มันจะถูกล็อกเอาไว้แบบนี้อ่ะจะเล่นได้แค่เฉพาะโหมด Battle Royale เท่านั้น แล้วก็ Gauntlet แค่นี้เองเล่นได้แค่ สาม อย่างสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาฟรี เกมจะดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ กิก ประมาณนี้นะ ถ้าเราเข้ามาใน loadout จะเห็นตัวละคร สี่ ตัว จะมี Assault Engineer Support แล้วก็ Recon อ่ะ ง่ายๆก็คือเอาแบบเข้าใจง่ายๆก่อนนะสำหรับคนที่จะไปเล่น Battle Royale นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปบอกในเกมอีกทีนึงว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างอ่ะมี Assault Assault เนี่ยเป็นฝ่ายเป็นแบบเหมือนแนวหน้าเนาะบุกทะลวง แล้วก็ Engineer Engineer จะมีเครื่องมือพิเศษหนึ่งอัน เรียกว่า Repair นะคะ เอาไว้สำหรับเปิดตู้เซฟข้างในเกม Battle Royale นะ แล้วก็ Support Support สิ่งที่ดีของ Support ใน Battle Royale ก็คือเขามีกระเป๋าติดตัว เป็นกระเป๋ากระสุนอ่า Recon Recon จะมีเป็นโดรน ส่วนอาวุธเราสามารถเข้าไปในที่ตัวละครตัวไหนก็ได้ แล้วก็กดเข้าไปที่อาวุธนะคะ อันนี้จะเป็นตัวละครใหม่เลยนะ ที่ไม่เคยเล่นและปลดล็อกอะไรเลยทั้งสิ้น ปืนที่เขาให้มาใน Favorite Favorite เนี้ย ถ้าเรากด Favorite ไว้ เราลงในโหมด Battle Royale อ่ะ มันจะมีเขาเรียกว่า Weapon Custom คล้ายๆ Loadout ที่ drop ลงมา ของอีกเกมหนึ่งอ่ะ มันจะชื่อในเนี้ยมันจะชื่อว่า Weapon Custom อะไรสักอย่าง เหมือนจรวดลงมาปักลงพื้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเนี่ย มันจะมีสี่ปืนที่เรากด Favorite เอาไว้ เราสามารถเลือกหนึ่งปืนที่เรากด Custom ไว้ให้เรียบร้อย เราสามารถแต่งปืนไว้ได้ แล้วก็ไปเลือกในนู้นนะจ๊ะ ปืนไหนที่แนะนำสำหรับแจ๋ว โดยปกติที่แจ๋วเล่นแจ๋วจะใช้ เอ็ม สี่ สาม สาม หรือ เอ็ม โฟร์ เอ วัน อันนี้เป็นปืนที่เขาจัดมาให้เป็น Favorite นะคะ ปืนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบอันไหนเราสามารถกด Unfavorite ออกได้ แล้วก็เราจัดปืนไปใหม่ได้เลย สมมุติว่าเราใช้เราอยากได้ แต่ตัวอื่นๆยังไม่ปลดนะ เราจะปลดทุกปืนได้ก็ต่อเมื่อเราสำหรับสายฟรีจะปลดปืนได้ก็ต่อเมื่อลงไปใน Battle Royale และหยิบแต่ละปืนและเล่นมันจะปลดไปให้เองฮะ จะปลดง่ายปลดไวอยู่นะ ปลดเอ่อจะปลดเลเวลมันจะต้องค่อยๆปลดเลเวลเพื่อที่จะ modify อ่ะ อย่างสมมติว่าตัวนี้ เอ็ม สี่ สาม สาม เรา custom ตอนเนี้ยมันเป็นปืนที่เลเวลศูนย์จะไม่สามารถปลดอะไรได้เลยในนี้ในอุปกรณ์ ถ้าสมมติว่าเราอยากปลดเราจะต้องเล่นปืนนี้เยอะๆในโหมด Battle Royale ส่วนใน Battle Royale จะมีมีห่อมีรถกอล์ฟแล้วก็มีสุ่มรถถัง มันจะมีกล่องให้เราไปสุ่มการ์ด แล้วเอาการ์ดไปสุ่มเปิดรถถังอีกทีนึง อ่ะสำหรับ Battle Pass Battle Pass ซีซั่นนี้ Battle Pass ซีซั่นหนึ่งจะอยู่ในราคา หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เป็น Battle Pass Pro นะคะ เราจะได้ ยี่สิบห้า tier skip ก็คือจะได้ Battle Pass ที่เลเวลยี่สิบห้า แล้วก็มี เอ็กซ์ พี บวกอะไรอย่างงี้เนาะ อ่า ถ้าจะแนะนำ แนะนำถ้าจะซื้อ Battle Pass แบบสายฟรีก็ซื้ออย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าสมมติคนที่มีเกมอยู่แล้ว อย่างเช่นมีเกมอยู่ในแพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้อัปเกรดเป็น Phantom ถ้าอัปเกรดเป็น Phantom จะได้ หนึ่ง skin Phantom เซต Phantom สอง จะได้ Battle Pass เหมือนกัน และได้ skip Battle Pass ยี่สิบห้า tier เหมือนกัน ซึ่งเพิ่มอีก เจ็ดร้อย บาทจากเซตปกติ แต่ว่าถ้าอัปเกรดเป็น Phantom จะคุ้มกว่า อธิบายนิดนึง สำหรับคนที่จ่ายเงินซื้อ Battle Pass Battle Pass จะคล้ายๆเกม Apex ก็คือในการทำ Battle Pass เนี่ย เราจะเก็บสะสม coin ก็คือ Battlefield Coin สะสมไปเรื่อยๆ และน่าจะเอาไว้ซื้อ Battle Pass ในซีซั่นหน้า เพราะว่าในแต่ละภารกิจนะคะ เนี่ยมันจะปลด มันจะปลดเป็นปลดเงินให้ อ่ะ มันจะมี coin ให้เรื่อยๆ อ่ะ แล้วก็คือสะสม coin เก็บ coin ไว้ เพื่อที่จะซื้อ Battlefield เอ้ย Battle Pass ในซีซั่นหน้า ถ้าสายฟรีอยากจะอัปเกรดเป็นสายเติม จะมีในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าให้แจ๋วแนะนำ แจ๋วแนะนำเติม กัดฟันเติม Phantom ไปเลย Phantom คือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เขาจะมีความพิเศษกว่า Standard Edition ตรงที่ อ่า จะมี Battle Pass ให้ Battle Pass Season หนึ่ง ไม่ต้องเติมเอง สมมติว่าซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกอีก เจ็ดร้อย บาท เราเติมอันเนี้ยก็เหมือนกัน ราคาเดียวกันเลย ราคาพอๆกันเลย เนี่ยเติม เจ็ดร้อย บาท ก็ราคาเท่าๆกันเลย แถม Phantom เนี่ยจะได้ชุดของเซต Phantom ด้วย อ่า อันนี้คือชุดของเซต Phantom นะครับ แล้วเราจะได้ปืนแต่งมา มันจะมีปืนแต่งที่แจ๋วใช้ในทุกวันนี้เลยที่ยิงนิ่งมาก เอ็ม สี่ สาม สาม ขนาดยังไม่ ขนาดที่เขาแต่งแล้วเราไม่ได้แต่งแยกนะ สี่ สาม สาม อ่ะ เอ็ม สี่ สาม สาม เป็นปืนที่แจ๋วใช้ประจำเลเวลปืน แปดสิบ แล้ว ก็คือปืนค่อนข้างนิ่ง โดยที่ไม่ต้องแต่งเพิ่ม แล้วก็มีสไน เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้เขาก็แต่งมาให้ครบเหมือนกัน มี skin ชุดต่างๆนะคะของเนี่ย แต่ชอบ skin Recon Recon skin แบบอย่างนี้เลย แล้วก็มีรถถัง มีมีดให้ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เราจะไปเป็น Recon ดูนะ มันจะมี Assault Support Engineer Recon เราสามารถ custom ปืนเล็ก หรือมีดได้ เนี่ย ปืนก็สามารถ custom ได้ แต่ว่าในรหัสแรกยังไม่มีเนาะ
All right, drop zone's coming up. On the ground, take out everyone in the target area. I'll monitor as needed, so be ready for updates.
อันนี้เราเป็น leader นะ เราจะให้เพื่อนไปโดดนะ กด C เพื่อโยนให้เพื่อนไปโดดนะคะ ปรับ
You are good to go to deploy. Call it.
ถ้าเราจะโดดแยกกับเพื่อนกด spacebar
Going solo!
แล้วก็โดดลงไปดูอย่าลืมดูคนด้วยนะ
Waving off tether!
กด spacebar ค้างเป็นการกลิ้งนะครับ แล้วก็เนี่ยวิ่งตามหากล่องแบบนี้ ตัวนี้เป็นเกาะ อันนี้เป็นบังเกอร์ มีปืน กดห้าเติมเกาะ โอเค มันจะมีกล่องธรรมดา หลังรถมีของนะฮะ กล่องธรรมดาและกล่องแรนะ เก็บเกาะเอาไว้ กล่อง ถ้าสมมุติเราไม่เห็นอ่ะ มันจะมีเสียงนะ เสียงอย่างเงี้ย เสียงเป็นคลื่นวิทยุ อันนี้สไนเราอาจจะเอาสไนไปก็ได้ ถ้ากล่องแรจะเป็นสีแดงๆหน่อย เป็นสีออกแดงๆ มันจะมีปืนเริ่มต้นจะเป็นสีขาว เราสามารถอัปเกรดปืนได้นะคะ ในกล่องมันจะมีให้อัปเกรดปืน ถ้าสมมติเปิดเจอบางกล่องเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นสีเขียว เราก็ปืนเขียวแล้วกันเนาะ กด double C เพื่อทำการสไลด์ กด double C อย่างเงี้ยปุ๊บ อ่ะ อันนี้ขึ้นรถไปกับเพื่อนอะ Recon ตัว X ตัว X ก็คือจะสแกนคนได้ ถ้ามีคนเข้าในระยะมันจะเป็นจุดแดงๆขึ้นให้บนหัว เลขสี่คือโดรน เลขสามมันเป็นบังเกอร์ที่ให้มา เพราะว่าแจ๋วไปหยิบมาแค่นั้นแหละ มันจะมี mission ขึ้นให้ mission กด M ดูเลยจ้ะ มันจะขึ้นให้เนี่ย ว่ามันมีอะไรให้ทำอะไรนะแต่ละ mission ถ้าเราทำ mission เราก็จะได้อุปกรณ์เพิ่ม mission ใหม่มาแล้ว ใครอยากได้ปลดเยอะๆ อยากได้แต้มเยอะๆก็ทำ mission นะ โอเค ขี่รถเนี่ยค่อนข้างอันตราย
Landing near you. Make 'em pay.
Danger zone. What?
Burn zone's closing in. You'll be compromised if you don't move it.
กดห้าพันเกาะนะจ๊ะ โอ้ ไม่น่าพันเลยเกาะ นี่มันจะปลดปืนไปเรื่อยๆ ถ้าเราได้ยิงปืนอ่ะ มันจะปลดอุปกรณ์ปืนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็
Get yourself squared away. Your squad is working out there.
จะ มี second chance ก็คือจะมีโอกาสที่สองได้โดดลงมาฟรีนะ ในช่วงน่าจะเป็นอาจจะน่าคิดว่าน่าจะเป็นแค่ช่วงวงแรกนะ อันนี้ที่จะบอกว่ามันจะมีปักไว้อย่างนี้ปุ๊บหลอกคน คนจะคิดว่า <laughs> แล้ว
Weapon drop rolling in.
เราอาจจะยืนข้างๆสมมติว่าเราอยู่ตรงเขาเนาะเราปักไว้อย่างนี้ปั๊บอ่ะเราแล้วเราให้คนคิดว่ามีคนอยู่ตรงนี้
Be there any second.
แล้วเรารอเล็งตรงนี้ อ่ะเพราะว่าสไนเวลาซูมออกไป มันจะมีเป็นเหมือนแบบดวงดาวอะเป็นดาววงๆนี่ดูอ่ะเหมือนคนปะหลอกให้มันยิงแล้วเราค่อยยิงมันตรงนั้น นั่นไงตกแล้วมันเรียกว่า custom weapon drop ฮะ ตัวนั้นอะ
Battlefield is still crawling with hostiles.
เรียกว่า custom weapon drop
Stay alert.
มันจะเป็นที่จะบอกก็คือปืนที่เรากด favorite เอาไว้ หรือที่เราจัดไว้ใน loadout อะน่ะเป็นปืนที่เราแต่งไว้เรียบร้อยเลย loadout สามารถเก็บได้สองช่องเลย แต่ว่าต่อหนึ่งอันนะ สมมติว่าเราเราเจอ AirDrop ตรงนี้ เราก็ไปเก็บได้หนึ่งอัน ถ้าเจออีกอันนึงก็เก็บใส่ปืนสองได้เลยมันก็ wallware airdrop เหมือนกัน นี่อ่ะ รีบกดโอเคได้ปืนมาแล้ว ไป มันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าถ้าเราตายมันก็จะ drop เหมือนกัน
Got a new mission.
โอ้โห เจอข้างหลัง ตาย ถ้าตายแบบนี้รอเพื่อนชุบ นั่นแท่นชุบอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้กดปืนผิดอัน นี่ตรงนี้ถ้ามันขึ้นว่า squad wipe ก็ คือหมดตี้หมดตี้แล้ว
All right, heads up. Incoming fire support.
ตรงนี้คือแท่นชุบ แท่นชุบเราจำเป็นจะต้องกดและยืนอยู่ในวงเขียวๆ เห็นวงเขียวๆไหมที่มันเป็นเส้นขอบเขียวๆแบบนี้ เราคนที่ชุบจะต้องยืนอยู่ในวงเขียวห้ามออกจากวงเขียว และเสียงเครื่องชุบดังมาก เสียงดังแบบดังมากๆ ไฟป่าก็น่ากลัวมาก
Stand by to jump off. Your squad is ready to R P with you.
ป่ะ โอ้โห อันตรายมากตรงนั้นนะ ฮออันนั้นนะขับได้ แต่จะบอกว่าขับฮอไม่ปลอดภัยมากๆเลย ไม่ปลอดภัยมากๆ กด F เพื่อถือมีดนะฮะ มันก็จะวิ่งไวขึ้นเนาะ แต่ส่วนมากเราจะถือปืน ไว้ เพราะว่าค่อนข้างอันตราย
Heads up, you got a new mission incoming. Check your briefing.
shotgun โกงมาก บอกเลยว่า shotgun โกงมาก
All right, your mission is up.
เอาเพื่อน
It's marked on your map.
Shotgun marked if you need one. Extra sniper rifle here.
ไปชุบเพื่อนจ้า ไปชุบเพื่อน โอ้
Contact! Enemy infantry! They...
ไฟก็มา อยากจะบ้าจริงจะบอกว่าเจ็บละ
Half the fight's behind you.
ไปเพื่อนไป
Time to step it up.
โอ้ย รอไหมเนี่ย ปืนไม่มีอะไรเลย เพราะว่าไม่ใช่โหลดเอาเรา แล้วก็ปืนเก็บของคนอื่นมา อันนี้ก็เป็นปืนธรรมดาจ้ะ ไม่ใช่โหลดเอา แต่ช็อตกันโกงมาก ยิงประมาณสามนัดแตก สำหรับคนมีเกราะ ถ้าโดนหัวก็ตายเลย อันนั้นเป็น airdrop ส่วนที่ชุบเพื่อนไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือจุดในการชุบเพื่อนแล้วมีรถถังให้แต่ว่า คิดว่าน่าจะไม่ได้ ผมไม่ดีนะ ทางนั้นอะเข้าโกดังดี
Your heads down.
กว่า
Incoming fire support.
เพราะว่าถ้าเราอยู่กลางเนินอย่างนั้นอะมันมีโอกาสเจอพวกแบบว่า airstrike อ่ะวางจุดอย่างนี้ไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวบินโดรนดู อันนี้เป็นความสามารถของ recon นะ แต่เราหาทางออกไม่เจออ่ะดิเอาดิอ่า บินดูได้ว่า คนมาทางไหน โอเค เนี่ย เฮ้ย คนกำลังมา รีบพันเกาะให้ไว พันเกาะ reload ทีเดียวเพื่อนทีเดียว โอ้ my god นี่เจ็บไม่เป็นไร เกือบแล้ว เกือบชนะแล้ว เกือบได้ ได้ที่สาม
Sometimes your best isn't enough.
โอเคไม่ เป็นไร
It's just how it goes.
ได้ที่สามมา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น stat ที่เขาบอกให้เราเนาะ โอเค ประมาณนี้ มันจะได้ทั้งเลเวลและอาวุธปลดล็อกในแต่ละอันที่เราหยิบอาวุธขึ้นมา มันก็ถ้าเราเล่นอันไหนก็จะปลดล็อกอันนั้นนะคะ มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อย อ่ะ เนี่ยจะมีเลเวลปืนขึ้นให้ว่าเราใช้ปืนไหนบ้าง ปืนไหนที่เราใช้นานหน่อย ยิงเยอะหน่อยก็จะได้ เอ็กซ์ พี เยอะ จะปลดอุปกรณ์ประมาณนี้ แบบนี้ อ่ะ อันนี้คือแต้ม Battle Pass ได้แปดแต้ม เรียบร้อย ประมาณนี้สำหรับใครที่เป็นสายฟรีลองดาวน์โหลดมาเล่นได้ มันจะประมาณที่ เจ็ดสิบ กว่ากิกหรือ แปดสิบ กิกนี่แหละ เขาน่าจะให้โหลดมาเผื่อว่าคุณจะซื้อเกมจากการเล่นตรงนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม Jaew Vaew Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยจ้า บ๊ายบาย